เพราะนี่มาใหม่แล้วจ้ากับ Gizmo GH ศูนย์หกห้า Car Holder Easy Lock นั่นเองครับ มาพร้อมกับระบบล็อกถึง สอง ชั้น จะติดคอนโซลหรือติดกระจก ก็เหนียวแน่นหนึบแน่นอนจ้า สวัสดีครับ อยู่กับเบสอีกครั้งนะครับ วันนี้เบสมาพร้อมกับสินค้าใหม่จากแบรนด์ Gizmo นะครับสำหรับใครก็ตามที่รักรถนะฮะต้องมีไว้นะฮะก็คือ Car Holder นั่นเองนะฮะตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ Gizmo แน่นอนครับ ใครที่เบื่อแล้วกับการที่ Car Holder หลุดร่วงและหล่นเป็นประจำ ตัวนี้มาแก้ปัญหาให้คุณอย่างแน่นอนครับผม ไม่ว่าจะติดที่คอนโซลหรือว่าติดที่กระจกนะฮะเหนียวแน่นหนึบอย่างที่บอกเลยนะฮะแน่นมากๆ แล้วก็หมดปัญหาเลยนะฮะใครที่โอ้ดูแบบแล้วอ้าวร่วงหล่นอ้าวอดดูไม่ได้ก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้ วันนี้ จี เอส ศูนย์หกห้า จะเป็นยังไงบ้างจะช่วยคุณได้แค่ไหน เดี๋ยวเรามาดูกันเลย และนี่นะครับวันนี้เราอยู่กับ จี เอส ศูนย์หกห้า แล้วนะครับ เราจะมา unbox ไปด้วยกันนี่ตัวนี้แข็งๆแน่นๆไปเลยนะฮะบอกเลยว่าข้างในเนี่ยประกอบง่ายมากๆนะครับ แล้วก็ใช้งานสุดสะดวกไปเลยนะฮะเปิดกล่องมาปุ๊บนี่อย่างนี้เลยครับ เราจะเห็นกับของชิ้นแรกนี่อันนี้นะครับจะเป็นหัว ตัวนี้นะฮะจะเป็นหัวที่สำหรับไว้หนีบโทรศัพท์นั่นเองนะฮะลักษณะนี้คือเป็นแบบทรงกลมแล้วก็มีแผ่นเป็นอะคริลิกตรงนี้นะครับ ยื่นออกมานะครับ สามารถนะยืดหดเพิ่มได้ด้วยนะฮะและนอกจากนี้เนี่ยสามารถกางออกมาอย่างนี้ โทรศัพท์จะใหญ่แค่ไหนนะฮะก็เอาอยู่เพียงแค่กดล็อกเข้าไปแค่นี้นะฮะใช้งานได้ทันทีนะฮะแล้วก็มาพร้อมกับตัวล็อกด้านหลังนะฮะมาถึงแกะออกมาปุ๊บหมุนตัวล็อกตัวนี้ออกมาก่อนเลยครับ และวางไว้นะครับ และเรามาดูอีกชิ้นหนึ่ง นะและตัวนี้ก็คือขาของเขานั่นเองนะครับ ขาของเขาเนี่ยมีคุณลักษณะพิเศษที่ดีมากๆนะครับ นั่นก็คืออย่างแรกเลยนะครับ เรามาดูที่ส่วนแรกก็คือส่วนด้านล่างของเขานะครับ ก็ตรงนี้นะครับ จะเป็นแผ่นกาวซิลิโคนพิเศษนะครับ ที่มีความเหนียวมากๆนะครับ แค่ลอกแผ่นนี้ออกนะฮะแล้ววางแปะนี่ก็หนึบมากๆแล้วนะฮะแต่แค่นั้นไม่เพียงพอแน่นอนครับสำหรับ Easy Lock ตัวนี้นะครับ ยังสามารถที่จะล็อกชั้นที่สองด้วยการกดตรงนี้นะครับปุ๊บอ่าจะเป็นการล็อกชั้นที่สองเพื่อไม่ให้หลุดได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ยิ่งเพิ่มความเหนียวทนทานด้วยระบบสุญญากาศนั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยแน่นมากๆนะครับ ยิ่งล็อกทั้งสองแบบนี้พร้อมๆกันเนี่ยบอกเลยครับว่าโอกาสหลุดเนี่ยน้อยมากๆนะฮะและตัวนี้มาพร้อมกับฟังก์ชันสุดพิเศษนะฮะนี่เราสามารถปรับองศาได้แบบตามชอบใจเลยนะฮะนี่ฮะและนอกจากนี้นะฮะนอกจากการปรับองศาแล้วเนี่ยใครที่แบบว่าเอ้ยฉันเป็นคนสายตาไม่ดีฉันต้องการดูให้มันใกล้ขึ้น มันจะสามารถทำอะไรได้ไหมนี่ครับผมแค่หมุนตรงนี้นะครับ แล้วก็ ดึงออกมาอย่างนี้นะครับ สามารถเพิ่มความยาวได้อีกนะครับทำให้สามารถดู map ดูอะไรได้อย่างใกล้ยิ่งขึ้นนะฮะพอวิธีประกอบนะฮะก็ง่ายแสนง่ายนะครับ เอาสองชิ้นนี้นะครับมาประกอบด้วยกันนะครับ หมุนตรงนี้ออกเสร็จนะครับ เอาส่วนที่เป็นน็อตเกลียวแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปที่วงกลมตรงนี้ก่อนนี่จุดกลมๆตรงนี้นะครับ พอใส่เสร็จแล้วเราก็เอา หัวของ Car Holder เสียบเข้าไปให้มันดังแก๊กอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำการหมุนตรงนี้นะครับ ให้ตึงมือพอสมควรนะ ให้แน่นนิดนึง แต่อย่าแน่นจนเกินไปนะครับ เพราะว่ามันอาจจะทำให้มันไม่สามารถปรับองศาได้นะฮะ อันนี้จะประมาณนี้นะครับ ก็สามารถปรับองศาการดูได้เลยว่าจะติดตรงไหน ถ้าสมมุติว่าเราติดกับกระจกใช่ไหมครับ กระจกหน้ารถนี่เราก็จะสามารถหมุนอย่างนี้นะฮะ แล้วก็นี่ขยับได้ทุกส่วนทุกจุดนะฮะ นี่โอ้โหใช้งานได้ดีมากๆนะฮะ แปะเข้าไปใช้งานได้ทันทีครับสำหรับใครที่ใช้กับโทรศัพท์มือถืออย่างผมนะฮะ ก็แค่เอาโทรศัพท์นะครับ วางเข้าไปนะฮะ แล้วก็กดด้านข้างนะครับ เข้าหากันแบบนี้ปึ๊บปึ๊บนี่เพียงเท่านี้นะฮะ ก็ไม่ร่วงไม่หล่นเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่นะฮะ แน่นอยู่พอสมควรเลยนะฮะ และนอกจากนี้เนี่ยตัวด้านข้างของเขานะครับ ก็ถอดออกได้อย่างง่ายๆเลยนะครับ เพียงกดปุ่มด้านหลังตรงนี้กดปุ๊บถอดออกปั๊บนะฮะ และตรงนี้นะครับเราจะเป็นเป็นยางนิ่มๆตรงนี้นะครับ เพื่อ support ให้กับโทรศัพท์ของคุณ ไม่ให้โทรศัพท์คุณเป็นริ้วรอยนั่นเองครับ เห็นไหมครับ ใช้งานง่ายแสนง่าย และก็ประกอบง่ายมากๆ Car Holder ดีๆแบบนี้เนี่ยเราต้องมีแล้วล่ะครับ ครับผมแล้วเรามาดูกันที่วัสดุของเขาดีกว่าครับ บอกเลยครับว่าเป็นวัสดุแบบเกรดพรีเมียมมากๆนะฮะ บอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยแข็งแรงทนทานมากๆนะฮะ เห็นไหมครับว่าเราจะสามารถหมุนได้ทุกจุดแล้วก็ทุกจุดเนี่ยเป็นพลาสติก เอ บี เอส ที่แบบ แข็งแรงทนทานเนี่ยฮะ เคาะๆดูได้เลยฮะ บอกเลยว่าทนต่อความร้อนสูงด้วยนะครับตัวนี้นะครับ ก็สามารถไว้ในรถเนี่ยได้อย่างสบายใจอย่างแน่นอนครับว่าตัวนี้เนี่ยจะไม่แบบละลายหรือว่าอะไรเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นวัสดุเกรดพรีเมียมมากจริงๆนะและอย่างที่บอกนะครับว่ายังสามารถ วางที่คอนโซลก็ได้ หรือวางที่กระจกก็ได้นะฮะไม่จำเป็นจะต้องใช้แค่ดู map เท่านั้นนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถวางไว้ที่บริเวณคนที่นั่งข้างๆก็ได้นะครับ เอาโทรศัพท์มาวาง จะเปิด YouTube ดู จะฟังเพลง จะเลือกเพลง ตรงนี้ใช้ได้หมดเลยครับผม และในส่วนของเรื่องการรับประกันนะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับการรับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม และแน่นอนครับ จี เอส ศูนย์หกห้า รับประกันถึง หนึ่ง ปีเต็มขนาดนี้ ของแบบนี้พรีเมียมแน่นอนครับผม ก็จบลงไปแล้วนะครับ กับการรีวิวเจ้า จี เอส ศูนย์หกห้า สินค้าใหม่จากแบรนด์ Gizmo นะครับ เป็น Car Holder Easy Lock นั่นเองนะครับ เพื่อนๆ คนไหนเนี่ยที่กำลังมองหา Car Holder ดีๆ สักตัวมองหาสัญลักษณ์แบรนด์ Gizmo แบบนี้ คุณมั่นใจได้เลยครับว่าคุณจะได้สินค้าที่ดีและมีคุณภาพอย่างแน่นอนครับ และเพื่อนๆเนี่ยสามารถหาซื้อได้แล้วนะครับ ที่ช่องทางออนไลน์ด้านล่างนี้เลย นี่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 นะครับ และนอกจากนี้นะครับยังมี Gizmo อีกทั้ง สิบเอ็ด สาขานะครับให้สามารถเลือกซื้อกันได้ และนอกจากนี้ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศก็มีจำหน่ายเรียบร้อยครับผม และก่อนจากกันวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเรานะครับ เพื่อที่จะไม่พลาด gadget ดีๆ ที่จะทำให้ชีวิตของเพื่อนๆ สะดวกสบายยิ่งขึ้นกับ Gizmo มั่นใจทุกเส้นทางชีวิตให้ Gizmo ดูแลคุณครับผม